แล้วถามนะครับคุมอาหารเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ไม่น่ามาทางนี้เลย
ฮะ
ตอนที่อาร์มเต้น B-boy อ่ะตอนนั้นเราก็แบบเต้นด้วยความชอบเหมือนกัน
Buffet Killer Buffet Killer Buffet Killer อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าเราจะมาดูการแข่งของพี่เดย์กัน
แข่งที่กรุงเทพครับ
เดี๋ยวผมจะตามไปดูพี่ตามไปเชียร์พี่ที่ไหนอะพี่
ไปดูครับ วันที่ 19 ครับห้างเดินนายพระรามเจ้า
วันนี้เรามาถึงแล้วครับพี่เดย์อยู่นี่แล้วครับ
สวัสดีครับ
เขามีแข่งอะไรกันบ้างพี่วันนี้หลักๆ
วันนี้ก็เป็น Thailand Master Game เนาะครั้งที่ 1 วันนี้เหมือนรวมเอานักกีฬาทีมชาติไว้เลย
แข่งกันกี่ประเภทกี่แบบอะไรพี่หรือว่ามันคือแข่งทีเดียว
ก็ตามปกติแล้วเขาก็จะแบ่งทุก 5 กิโลเนาะแต่นี่คือแบบเป็น
ใช่
open เลยของผมว่าพ่อกาย
คือรวมกันได้หมดเลย
open ก็คืออายุไม่เกิน 40 ปีลงด้วยกันหมดเลย
ลงกันหมดเลยแล้วอย่างนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปเตรียมตัวอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวไปทาสีครับเดี๋ยวไปดูว่านักกีฬาเนี่ยเวลาเขา แข่งกันจริงๆเนี่ย
เป็นยังไง
เป็นยังไงแล้วถามนะครับคุมอาหารเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ไม่น่ามาทางนี้เลย
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องเก็บตัวเรียบร้อยแล้วครับไปดูพี่เดทาสีกันดีกว่าครับ อ๋อเข้าใจแล้วพอมันทาแล้วมันเห็นแบบทุกก้อนแม่งแบบชัดเนี่ยโดดขึ้นมาหมดเลยอ๋อมันทารอบแรกไปก่อนแล้วก็เกลี่ยสี ก่อนที่จะทาสีพี่เดย์ก็ใช้เชือก warm สั้นๆ กูเห็นแล้วกูรู้สึกว่าแบบเป็นการ warm ที่แบบ ดูเอาจริงเอาจังอะ เมื่อกี้พี่เขาคุยว่าที่ต้องให้ทาสีเพราะว่าเมื่อก่อนตอนประกวดมีแบบคนผิวดำคนผิวขาวแข่งกันแล้วคนผิวขาวแพ้เพราะว่ากรรมการมองไม่เห็นกล้ามเนื้อชัดเจนเพราะคนผิวดำชัดกว่า นี่พี่เขาพูดเมื่อกี้นะ เราขึ้นไปรอข้างบนกันดีกว่าเดี๋ยวให้ติดตามพี่เดย์ไป วันนี้ก็ผู้เข้าแข่งขันของเราเริ่มทยอยขึ้นมากันแล้วครับเดี๋ยวเรารอดูกันว่าการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบูธต่างๆด้านนู้นอีกทีนึงดูแต่ละมัดของ <laughs> พี่เขา ไม่ธรรมดาจริง งั้นพี่เดย์มาแล้ว
ไงครับทาสีแล้วเป็นไงบ้าง
ตอนแรกดูก็แบบก็ทุกคนก็เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยพอทาแล้วแบบโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าใจแล้วอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยพี่เขาได้กันมาง่ายหรือเปล่าถ้าพวกคุณลองเข้ายิมแล้วลองเล่นดูนะครับจะรู้ว่าไอ้ทุกมัดเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่ชื่ออาร์มคือคนนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่แชมป์โลก3 สมัย
คนนี้เหรอ
ใช่ เขาจะเก่งเนาะเขาเต้น B-boy มาก่อน
อ๋อเป็น B-boy มาก่อนมีคำถามสั้นๆครับ
ครับ
จาก B-boy สู่นักเพาะกาย
อ๋อ
อะไรคือแรงบันดาลใจไปทางนั้น
ตอนที่อาร์มเต้น B-boy อ่ะตอนนั้นเราก็แบบเต้นด้วยความชอบเหมือนกันพอถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบเราเริ่มโตขึ้นแล้วเราต้องเลือกทางที่มันจะเอามาทำแล้วไปต่อยอด
เข้าใจ
แล้วก็ไปเลี้ยงชีพเราไปเห็นกีฬาชนิดนี้เราก็รู้สึกชอบเหมือนกันแล้วเราก็ลองแบบเอาไปคิดดูว่าแบบเราชอบอันไหนมากกว่ากันอาร์มก็ลองไป search หาใน Google กีฬาประเภทเนี้ยมันเป็นยังไงมัน
อ๋อ
แข่งกันยังไง พอเราเห็นเรารู้สึกชอบเราเลยเอามาเป็นแรงบันดาลใจครับ
โอเคครับ เตรียมตัวก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงขอบคุณครับ กูสัญญาว่าสักวันหนึ่ง กูจะเดินขับซอยแบบพวกพี่เขา
ถึงกล้ามโตแบบพวกพี่เขาเหรอพี่
โอ้ยเหี้ยอ้วนในสัตว์ซอยแคบมึงพอใจมึงยัง มึงนี่แม่งเลวจริงๆไปดูกันครับ
Buffet Killer Buffet Killer Buffet Killer Buffet Killer
เหนื่อยไหมพี่แม่งเหงื่อท่วม โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหนื่อยครับเหนื่อย เหนื่อยยิ่งกว่าซ้อมอีกนะ
โอ้ยเหงื่อท่วมเลย
ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะชิง
จริงทีหนึ่งอ๋อ
ใช่
โอเค
ตอนเย็นก็จะมีโพสถ้าได้เข้าก็มีโพสซี่ประกอบเพลงครับ
คือเล่นประกอบเพลงคือเปิดเพลงแล้วโพสตาม
ใช่ขึ้นไปทีละคน
เยสเด้โอเค โอเคครับพี่พักก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
ท่วมๆเลย สวัสดีครับ มีแนะนำวิธีการ drift ด้วยนะครับ ขั้นตอนการ drift ก็ไม่ยากครับ สตาร์ทรถหาโค้งที่ดีที่สุด แล้วก็เข้าไปด้วยเกียร์ 5 แล้วก็ดึงเบรกมือ ที่สั่งไปก็คือกาแฟที่เป็นที่นิยมที่คนทานกันมากที่สุดนะครับ ก็คืออเมริกาโน่นะครับ แบบไม่หวานเลยกาแฟดำธรรมดานะครับ เราก็จะมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
จริงๆผมจะสั่งกินเองครับแต่โดนไปแล้วขออีกแก้วนะ
เฮ้ยมันอย่างนี้ก็ได้ชิมไม่เฉยชิมไม่เฉยเฮ้ยอร่อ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 ย
ได้ไหม
อร่อยอร่อย
เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกแก้วนะเอาอีกแก้วครับเอาอีกแก้ว
เอาอีกแก้วเดี๋ยว เอาอีกแก้วเดี๋ยวครับอันนี้ปกติขายที่ไหนครับ
อันนี้ของเราจะเปิดเป็นบริษัทค่ะ เป็นบริษัทอาราบิโก้ค่ะ เป็น
ขายเมล็ดกาแฟ
ขายเมล็ดกาแฟ
อ๋อก็สำหรับใครที่ชื่นชอบกาแฟนะครับสามารถติดต่อได้นะฮะกับร้านอาราบิโก้ ร้านต่อไปที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นะครับก็คือร้านนี้ครับผมเป็นร้านที่อุดมไปด้วยความสุขภาพดีครับเราผ่านเลยแล้วกันนะครับผม มีแต่อกไก่กับอะไรก็ไม่รู้ใครจะไปอยากแวะเรา สุขภาพดีเชิญทางนี้ครับนี่คือชื่อร้านอ่านว่าคลีน
ค่ะ
อ่ะมาชิม
อันนี้มีขนมปังเวย์ค่ะ เวย์โปรตีน
เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
กินเย็นๆก็จะอร่อยนะ
กินเย็นๆอร่อยใช่ไหมครับ5 โมงมาใหม่กัน
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวค่ะ
มะพร้าว เฮ้ยมะพร้าวโคตรดีความเปรี้ยวของเขาก็คือทุกอย่างรสชาติแบบส้มก็ส้มเลยมะพร้าวก็มะพร้าวหอมหวานเลยเขาก็การันตีด้วยว่าทุกอย่างของเขาคือ low fat โคตรอร่อยอันนี้เป็นการช่วยชีวิตผู้ลี้ภัยจากสงครามครับหมายถึงว่ามูลนิธิก็คือเป็นคนจัดการหา
ค่ะเรามาจากสหประชาชาติอะค่ะที่
ให้ อ๋อนี่มาสหประชาชาติเลยเหมือนเกิดมาแล้วไม่มีใครรับรองอะไรใดๆเลย
ใช่ค่ะ ต้องค่ะ
ก็คือทางนี้จัดการให้ได้
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บูธที่ทรงพลังอีกหนึ่งบูธนะครับก็คือ
เป็นเวย์โปรตีนค่ะแบรนด์ดามาไท
ลองชิมได้
ใช่ชิมฟรีค่ะ
ลองชิมครับ
ตัวนี้จะเป็น whey isolate ค่ะหนึ่งสกู๊ปให้โปรตีน 25 กรัม ส่วนตัวนี้จะเป็น concentrate ค่ะ
Concentrate
ใช่หนึ่งสกู๊ปก็ให้โปรตีน 25 กรัมเหมือนกันค่ะ
25 กรัมเหมือนกันครับซีเรียสเรื่อง fat มากกินตัวนี้
ใช่
ซีเรียสเรื่อง fat น้อยกินตัวนี้
ค่ะ
เราไม่ซีเรียสเราแดกคู่เลยไหม
รสชาติก็จะหวานนำหน่อยอะค่ะ ความหวานจากสารทดแทน
ผมไม่เคยกินพวกนี้ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยจะรู้สึกเหมือนกับมันแบบว่ามันยำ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 นิดนึง
ใช่ใช่
ต่อไปอันนี้มี fat น้อย สรุปก็คือสำหรับคนที่ตามหาโปรตีนแบบง่ายๆครับก็นี่เลย
เยี่ยมมากครับสวัสดีครับพี่
เยี่ยมมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้ เดมาไทจริงๆเนี่ยไม่ได้ดูด้านนี้นะฮะถ้าจะดูถ้าดูเราต้องดูด้านนี้ครับพี่
ดูด้านไหนครับ โอ้ย
ล้อเล่นครับผมข้างในก็จะมี Elite Whey Protein นะครับ ISO Sensation ฝากด้วยนะครับกับแบรนด์เดมาไท
ขายตรงสุดๆได้ครับ
ถูกต้องครับพี่ทดลองชิมฟรีได้ฮะ
เดปไทยนะครับ เรียบร้อยครับผมชิมกันแล้ว
ถ้าชิมฟรีหมดเอาไปทั้งแท่งได้เลย
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมีแค่เวย์อย่างเดียวไม่ได้มีผลิตภัณฑ์อื่นหรือมีผลิตภัณฑ์อื่นด้วยครับ
จริงๆมันก็มีหลายอย่างค่ะ แต่ว่าที่ที่เอามาขาย
อ๋อชอบเน้นเรื่องนี้
จะมีแค่เวย์ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ไอ้ฟิตเนสข้างบนนี่นะก็สำหรับใครที่อยู่โซนพระราม 9นะครับสามารถมาดูฟิตเนสที่นี่ได้นะฮะก็ใหญ่โตอยู่ข้างบนเมื่อกี้เห็นแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไข่ขาว
นมอัดเม็ดเหรอครับโปรตีนไข่ขาว
ขาวค่ะ ไข่ขาวอัดเม็ดค่ะ
1 เม็ดเท่ากับไข่ขาวกี่ฟองครับ
เราจะกิน3 เม็ดให้ได้ไข่หนึ่งฟองค่ะ
อ๋อต้องกิน3เม็ดเพื่อให้ได้ไข่1ฟองมี2รสนะครับรสนมกับรสช็อกโกแลตขอไข่1ฟองครับ
ไข่หนึ่งฟองกิน3 เม็ดค่ะ
ขอ 3เม็ดเลยนี่คือเรากำลังกินโปรตีนจากไข่ขาว1ฟองครับเคี้ยวได้เลยใช่ไหม
เคี้ยวค่ะ อร่อยค่ะ เป็นรสที่ว่าอร่อยค่ะ
แปลกดีมีความมิ้นท์อยู่ขอบคุณครับ สำหรับบูธนี้นะครับขึ้นชื่อเป็นบูธธรรมชาตินะครับก็จะอยู่กับธรรมชาตินะฮะโล่งๆตามสายลมพัดผ่านมาผ่านไปนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดถึงการแบบว่าสำหรับคนที่แพ้นมวัวทุกบูธเลยไม่มีนมวัวหมดเลยรวมถึงบูธนี้บูธสุดท้ายของเราด้วย อันนี้อ๋ออกไก่แท่งเหรอครับ
อันนี้จะเป็นอกไก่แท่ง ตัวนี้จะเป็นเนื้ออกไก่ไม่ผสมแป้งเลย เป็นเนื้อคล้ายๆรสชาติเหมือนแหนมเนืองเลย
อันนี้ก็เอาไปเวฟทานได้เลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่เป็นอาหารพร้อมทานเลยได้ to eat เลยค่ะ ชิมได้นะได้เดี๋ยวเวฟให้เลยเอาไหมคะ
ชิมได้เหรอครับ เอาได้ครับเอาชิมเลยก็ได้ครับเอาละ
ลองมาลองเนาะอันนี้ตัวนี้อร่อย ตัวนี้
ก็เป็นแท่งๆแบบนี้เลย ลืมอกไก่ไปเลยครับหุยดีมากกินง่ายกินได้เรื่อยๆเลยนะอันเนี้ย สำหรับใครที่แบบว่ากินยากเบื่ออกไก่เบื่อของกินที่หากินเงียบยากๆสำหรับอันนี้นี่ตอบโจทย์มากกับร้านนี้นะฮะธรรมชาติได้กลับมาแล้วนะฮะกับบูธนี้นะครับสอบถามกันง่ายๆสั้นๆดีกว่าครับอธิบายเลยครับผม
ของเรานะคะไม่มี
ไม่มีอะไรจบเอาใหม่5 4 3 2
มีไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าจะหวานก็หวานเพราะว่าหญ้าหวานอย่างเดียวเลยค่ะ
ว่าหวานอย่างเดียว
ไม่มีสารกันบูดด้วยค่ะ เป็นธรรมชาติ 100% เลย
มีกี่รสชาติครับ
ใช่ค่ะ มีมะตูม อัญชัน เก๊กฮวย ใบเตย แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ
ใครอยากหาน้ำดื่มธรรมชาติเพื่อความสดชื่นก็ตามนี้ได้เลยหรือว่ามีขายที่ไหนพิเศษอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ สามารถติดต่อได้ตามนี้
อ๋อยังไม่มีโอเค ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
นี่ก็ได้ครบแล้วนะฮะกับทุกบูธที่เราเดินวนกันมานะฮะไปต่อทางนู้นดีกว่า ครับก็ ระหว่างรอการแข่งขันช่วงสุดท้ายนะครับจะเห็นได้หลายๆคนก็จะแบบมี activity เช่นแบบเกลี่ยสีให้สวยยืนเมาส์มอยกันรวมไปจนถึงออกกำลังกายทุกอย่างคือพยายามทำให้ได้มากที่สุดเพื่อให้รอบนี้ได้โชว์กล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด คนแรกของเราคือพี่เดย์นะฮะ รอดูได้เลย
Buffet Killer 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 กะแดกแดกแม่งเข้าไปเถิดแดกมุมมามแดกสวาปามแดกให้ประสาทแดกแดกให้หมดจดเหมือนโจรปล้นแดกให้ร้านมันจำแดกคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนกูมาเป็นพันแดกแม่งเข้าไปมีปัญญาแดกเข้าไปแดกให้เรียบแดกให้เกลี้ยงแดกจะเป็นจะตายแดกเอาโล่แดกชิบหายแดกจะอ้วกตายแดกเหมือนมะเร็งแดกแดกแล้วก็แดกอีกยังไม่พอเนี่ยกูยังไม่พอ
นี่ก็จบแล้วกับการแข่งขันทีนี้รอดูว่า
แดกประจานแดกไปเปิดเผยแดกไปลุกลานเหมือน
ใครจะได้ลำดับที่เท่าไหร่รอประกาศอีกทีหนึ่งรวมเราไปดูหลังเวทีเขาดีกว่าว่าเขาไหวไหมก่อนดีกว่า ได้กินน้ำแล้ว
อร่อยมาก
<laughs> พักก่อนพี่พักก่อนพี่ ก็เดี๋ยวให้พี่เดย์พักผ่อนกันไปก่อนรอฟังผลรอฟังผล
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 3 หมายเลข 3ครับวริศตันกูลจากประเทศไทยครับ
โอ้ยเดี๋ยวเอาเว้ยเอาเว้ยลุ้น
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่
เอาวะเอาวะ
2 ได้รับเหรียญทองแดงได้แก่หมายเลข
เนอะ
11 อุทัยดำริจากประเทศไทยครับ
เนี่ย1-2ชิงเอาอีกแล้วเนี่ยว่าแล้ว
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 เหรียญเงินได้แก่หมายเลข 1 ครับกิติศักดิ์วุฒิ
โอ้ ย
ทอง อภิชัยวันดีจากประเทศไทยครับ
สรุปก็คือ
หนักไม่เกิน 70 กิโลกรัม
พี่เดย์ของเราได้ที่2นะครับอาร์มได้ที่1มาตามคาดครับก็นิดเดียวเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อบางเส้นเท่านั้นเอง
ขอเชิญนักกีฬา
เดี๋ยวเราไป หลังเวทีไม่ต้องไปหลังเวทีละมากันละ
Buffet Killer Buffet Killer Buffet Killer
ไหวไหมพี่ไหวไหม
สบายครับสบายได้พักแล้ว
ฝากอะไรทิ้งท้ายสักนิดหนึ่ง
ก็วันนี้ก็เหรียญเงินเนาะดีใจครับเนาะก็แข่งกับรุ่นน้อง ทีมชาติเหมือนกันก็สนุกครับอยากให้ฝากให้น้องๆทุกคนนะอยากเป็นนักกีฬาเพาะกายก็ตั้งใจฝึกซ้อม ขยันคุมอาหาร นะฮะนี่ฮะคนต่อไปครับ <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยเนาะเปิดยิมด้วยครับเปิดยิมก็เดยิมเนาะ
เดยิมเชียงใหม่
ครับเดยิมเชียงใหม่แล้วก็มี Facebook ครับ
Facebook เดยิมเลยครับ
เดยิมใช่ครับก็ติดตามได้เนาะปีหน้าว่าจะแข่งงานต่อไปก็เดี๋ยวแจ้งให้อีกทีหนึ่ง
โอเคได้ตามเชียร์กันได้
ได้ครับ
โอเคขอบคุณ
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
สนุกพี่มันตื่นเต้นทุกวินาทีจริงๆวัดกันเป็นมัดๆไปเฟี้ยวเฟี้ยวพี่ผมจะพยายามครับผมจะพยายามครับ
สวัสดี
ครับ ขอบคุณครับ ทั้งหมดที่เขาทำมาตลอด 1 ปีหรือที่ผ่านมาทั้งหมดเพื่อเอามาโชว์ในการแข่งครั้งเดียวเท่านั้นเพียงแค่1วันเท่านั้นที่จะได้โชว์สิ่งที่สร้างมาตลอด นี่คือกีฬาเพาะกายครับสุดยอดจริงๆ
Buffet Killer Buffet Killer Buffet Killer Buffet Killer.